อ้าวแล้วก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านกันด้วยนะครับผมวันนี้เราก็มาอยู่กันในเกม Dude Theft Wars ที่ไม่ได้เล่นมาตั้ง10เดือนนะครับ10เดือนแล้วนะครับที่ไม่ได้เล่น Dude Theft Wars เนี่ย ก็เราก็จะกลับมาเล่น Dude Theft Wars กันนั่นเองครับก็ไปที่ quick play กันเลยสำหรับผมชอบด่าน Jack Street นะครับมีคนเยอะดีด้วยอ่ะลืมบอกเลยปืนที่ใช้ก็คือปืน AK คนดีคนเดิมครับ AK 57นะครับ57นะครับ โอเคเราก็ไปกันเลยนะครับ โอเคตอนนี้เราก็มาอยู่กันที่หน้ารอแล้วนะครับผม ก็ต้องรอคนตั้ง16คนนะ คนแล้วเนี่ยดูไม่ได้ โอ้โหทำไมมันเต้นกันเยียบอ๋อมันเป็นท่าเต้นนะครับระเบิดท่าเต้น โอเค ก็สำหรับโหมด multiplayer ก็ที่ไม่ได้เล่นมา10เดือนก็ไม่มีอัปเดตอะไรเลยนะ โอเค เลื่อนเอาไม่เก็บกระสุนละอ่ะ อยู่นี่ โอ้มี AK ด้วยเอ้ยไม่ใช่ AK ดิ บอซูก้า โอเค งงอะไรครับงงอะไรครับยิงงงเลยครับเกมนี้ต้องยิงกันอย่างเดียวครับผม เอ้ยไม่ตายอ๋อแสดงว่าหลุดแน่เลย อันนี้เพิ่งตายเนี่ย อ๋อกระสุนหมด อ๋อโดนยิง โอเค ก็พยายามหลบด้วยโอเคมีคนไล่หลัง โอเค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 มาดิ เฮ้ยทำไมยิงไม่โดนเลยเนี่ย โอเคเรียบร้อย ตอนนี้ผมก็ฆ่าได้เยอะพอสมควรแล้วนะ โอเคอเมริกทีวีออกข่าวมานะครับ <coughs> โอ้มีคน สอยหลังผม ปืนเขายิงที่หัว ต้องรัดอยู่นะครับ โอ้โอ้โอ้ โอเคปาระเบิดนี่มันปาระเบิด โอเค ยิงเท้านัดเดียวก็ตายแล้ว เลือนเหลือนิดเดียวนะครับ โอเคตรงนั้นยังไง เปิดฉากยิง โอ้โหโอ้โหโอ้โห ไอ้นี่มันไอใช้ RPG นะครับวัยรุ่น RPG โอเคโอเคไอ้นี่มันปาระเบิดนะ ปามาหาถอยโอเคไม่โดนเรียบร้อยระเบิดมันหมดแล้ว มันจะใช้มือติดใช่ไหมเกม โอ้โหมีคนโดนลุมว่ะโดนลุม คนนี้มันช่วยยิงนะแต่ว่ามันจะยิงเราเหมือนกัน โอ้ยอย่ายิงนะครับเวลา แน่แน่เล่นอะไรกันเนี่ยฮะ เล่นอะไรกัน โอ้โห โอเคแล้วฟอยโหการจะตายโอ้โห โอเคเล่น11คิวแล้วนะ เขาจะหาว่าผมโกงเขาจะหาว่าผมเป็นโปรไหมเนี่ย อยู่ตรงนั้นเองเพื่อน โอเค โดนหัวไปหนึ่งนัด13สเต็ก โอเค headshot Headshot เกมนี้เขายิงกันเพื่อนไม่ใช่วิ่ง ไม่โดนเลย ฝีมือผมตก ตายแล้วตายแล้ว โอเคตายสักที โอเคตอนนี้ผมก็จะฆ่าได้15คิวแล้วนะเหลือเวลาอีกตั้ง4นาทีครับ อาจจะมีคนแซงผมก็ได้11คิวละดู 927นะครับผม ผมมองเห็นนะ ไม่ใช่หรอก เอามีคนยิง ตอนนี้ต้องรอเลือดเพิ่มก่อนนะ โอเค ได้คิวหนึ่งคิวนะครับ เมื่อกี้เหมือนมีคนอยู่ตรงมันอยู่ตรงนี้ โอเคตาย คนไม่เก่งก็จะฆ่าง่ายๆหน่อยนะ ก็ถ้าเกิดว่าได้ยินเสียงผมไม่ชัดก็ต้องขออภัยด้วยผมไม่รู้หรอกว่าผม คุณจะได้ยินเสียงผมชัดไหมนะ โอเคเรียบร้อยตาย โอเค ฆ่าได้18คิวแล้วผมมันฆ่าอีก4คิวก็จะแซงแล้วนะอีก5คิวสิ อะไรเนี่ยโชคดีฮาโลวีนใส่หมวกซานตาคลอสทำไมเนี่ย โอเค headshot headshot ก็ไม่อยากพูดผมเก่งอะครับ <laughs> ไม่ได้เล่นมาตั้ง10 เดือนยังได้ขนาดนี้เลย อะไรครับอะไร เกม ยิงไม่โดนอะไรวะเนี่ย มันปาระเบิดโอเคหลบได้ ปาระเบิดใส่มึงเลย เออ เอาลัด โอเค โดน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  โอเคเรียบร้อย เอาไว้ไม่เสียกระสุนให้เลยเหรอ ไม่เป็นไรหรอก โอเคยิงเปิดฉากนี้อีกเนี่ย เอายิงนัดเดียวโอ้โห โอ้โหเอาลูกซองยัดขนาดนั้นเลยเหรอแล้วทำไมไม่ใช้ลูกซองเนี่ย โอเคปาระเบิดมา ไม่โดน ไม่โดน ปาใส่บ้างแต่ผมเนี่ยปาไม่โดน เอาโดน14นะ อะไรเนี่ยมันไม่โดนสักนัดเลย โอ้โหเรียบร้อยตายครั้งแรกนะครับผม มาเกิดบนเขา ผมไม่ชอบบนเขาอะผมอยากลงด้านล่าง เรียบร้อย มีคนอยู่ตรงนั้น ไม่โดนเลยอยู่ไกลไปก็ไม่ได้ โอ้โห เรียบร้อยได้แล้วครับผม ก็น่าจะได้ที่หนึ่งแล้วไม่น่ามีใครตามทันแล้วครับผมก็ ดี คนด้านหลังไม่รู้ว่าจะยิงผมเลย อยู่นิ่งๆทำไมครับโอ้ระวังระเบิด <laughs> ระเบิดหลุดมือโอเคมีคนตามหลังผมมาจะยิงผมน่าจะยิงผมด้วยสไนป์ อ้าวมีคนโดนยิงมีคนยิงผมตอนนี้ เดี๋ยวนี่คิวสุดท้าย เรียบร้อยคิวสุดท้ายครับโอ้โอ้โอ้ เรียบร้อย ก็ได้ที่หนึ่งไว้นะครับ ฝีมือผมก็ยังดีอยู่ บาดีบูดูบาดี ก็มาดูว่า26 คิวตายไปกี่ครั้งก็ตายไปแค่ครั้งเดียวนะครับผมก็ ถือว่าฝีมือยังดีอยู่นะครับ โอเคก็เป็นยังไงกันบ้างครับกับการกลับมาเล่น Dude Theft Wars ที่ไม่ได้เล่นมาตั้ง10 เดือนนะครับผมก็ ยังสนุกอยู่นะ ทีนี้ก็มีแค่นี้นะบ๊ายบาย